เรื่องเริ่มต้นด้วยแก๊งเพื่อนสนิท 3 คน คือบอล เฟิร์น และเต้ ที่ชอบล่าเรื่องลึกลับและเรื่องผีเป็นงานอดิเรก ทั้งสามตัดสินใจลองไปยังบ้านร้างเก่าๆ ที่มีข่าวลือว่ามีผีสิง แต่จริงๆ แล้วแก๊งนี้ไม่ได้หวาดกลัวอะไรง่ายๆ เพราะพวกเขามักจะตบผี หมายถึงสู้กับผี และแกล้งผีให้มันกลัวแทน เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขาพบกับบรรยากาศอึมครึม เงียบสงัด แต่พอเริ่มเดินสำรวจก็มีเสียงแปลกๆ เงาของคนที่ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่คนเดียว แก๊งเราไม่กลัว ตรงกันข้าม เตรียมอุปกรณ์ตบผีที่เตรียมไว้เต็มพิกัด บอลชวนเพื่อนแกล้งผีด้วยวิธีแปลกๆ เช่นใส่หมวกตลก ปาหมอนใส่ผี และเล่นมุกล้อเลียน แต่พวกเขาก็โดนผีตอบโต้ด้วยเสียงกรี๊ดและภาพหลอนที่น่ากลัว แต่แทนที่จะกลัว พวกเขากลับขำ และยังคงตบผีกันอย่างไม่ยอมแพ้ ระหว่างสำรวจลึกเข้าไปในบ้าน พวกเขาพบกับผีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ดูเศร้าและโดดเดี่ยว บอลเริ่มเข้าใจว่าผีนี้ไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่แค่ต้องการความรักและการปลอบใจ แก๊งจึงพยายามสื่อสาร และช่วยผีเด็กให้ได้พบความสงบ บอลและเพื่อนๆ ค้นพบว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดเหตุการณ์เศร้าๆ ในอดีต ผีเด็กคือวิญญาณของเด็กที่หายตัวไปจากบ้านนี้ พวกเขาจึงตั้งใจจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเด็กออกจากพันธนาการของความเจ็บปวด ตอนนี้แก๊งต้องเผชิญกับผีที่โกรธแค้น และวิญญาณที่เข้มแข็งกว่าเดิม ทั้งฮาทั้งสยอง ผสมกันไป แก๊งใช้ทุกวิถีทาง ทั้งแผนตลกและวิธีเคร่งครัด เพื่อเอาชนะผีและช่วยเด็กน้อย หลังจากผ่านเรื่องราวและความน่ากลัวทั้งหมด แก๊งก็สามารถปลดปล่อยวิญญาณเด็กน้อยได้สำเร็จ บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และพวกเขาก็กลายเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้แค่ตบผี แต่ตบใจคนดูด้วยความฮาและอบอุ่น